ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ PhrakhruPariyattikhunrangsi จะได้น้อมนำธรรมะ ทางพระพุทธศาสนา มาฝากแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย และผู้ที่สนใจที่จะ รับฟังพระธรรมเทศนาบรรยายธรรม ในโอกาสที่ทาง พระพุทธศาสนานั้น ได้ สร้างโอกาสให้กับผู้ที่จะสนใจ ในการที่จะ ฝึกอบรมตัวเองในการที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีการพัฒนาการ สร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ ดังพุทธภาษิตที่ว่าทันโตเศโธมนุสเสสุ การที่มนุษย์นั้นได้มีการฝึกตนเองดีแล้ว ถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐ ดังนั้นในวันนี้ก็จะได้นำ ธรรมะในส่วนของปัจจัยสำหรับการฝึกอบรม ของความเป็นมนุษย์นั้น ดังพระไตรปิฎก ถือว่าเป็นบันทึกคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกล่าวไว้ในตอนหนึ่งว่า เวลาพระอาทิตย์จะขึ้น ย่อมมีแสงเงินแสงทองขึ้นมาก่อน ซึ่งนั้นก็หมายความว่า เป็นนิมิต ที่จะ ทำให้มนุษย์นั้นเนี่ยมี ความ เป็นผู้มีซี่มีแสงสว่างอยู่เสมอ ในส่วนของที่ว่า พระอาทิตย์มีแสงทองขึ้นมาก่อนนั้นเป็นนิมิตนั้นก็หมายความว่า เดี๋ยวก็จะมีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาท้องฟ้าให้เห็น ข้อนี้ฉันใด ก่อนที่อริยมรรคมีองค์แปดจะเกิดขึ้นและพัฒนาจนสมบูรณ์ได้นั้น ก็ย่อมมีสองอย่างเกิดขึ้นเป็นบุพนิมิต ก็คือปรโตโคสะ และโยนิโสมนสิการฉันนั้น ดังนั้นในวันนี้ก็จะได้พูดถึง เฉพาะปัจจัยแรกก็คือปรโตโคสะ คำว่าปรโตโคสะนั้น แปลตามตัวอักษรนั้นก็หมายความว่าเสียงจากคนอื่น เป็นศัพท์เทคนิค ทางพระ แท้ๆแม้พระภิกษุสามเณร บางกลุ่มบางรูป ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน ก็ไม่สามารถที่จะแปลออกได้ หรือแม้ว่าจะแปลออกก็ไม่รู้ว่าความหมายนั้นมันคืออะไร ดังนั้นคำว่าปรโตโคสะนั้นหมายถึงสิ่งแวดล้อม ควบคุมถึงสิ่งแวดล้อมทางวัตถุ และสิ่งแวดล้อมทางบุคคลหรือสังคม ถ้าจะพูดให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั้น ก็หมายความว่าทุกอย่างที่แวดล้อมตัวเราเรียกว่าปรโตโคสะ พระพุทธศาสนาสอนว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก มีผลต่อการฝึกฝน อบรมไม่ใช่น้อย ดังนั้นคนเรามีแนวโน้มจะดีหรือว่าจะชั่วนั้น เพียงเพราะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ถ้าเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะ ไม่ควร ไม่เอื้อต่อการพัฒนาตนเอง ในการที่จะเป็นคนดีนั้น เขาก็จะกลายเป็นคนชั่วหรือว่าคนไม่ดีได้ ตรงกันข้ามถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เขาก็จะเป็นคนดีดังที่สังคมเนี่ยมีความปรารถนาการที่จะเป็นคนดีได้นั้น คัมภีร์พุทธศาสนาได้ยกนิทาน สาธกเกี่ยวกับอิทธิพลสิ่งแวดล้อม มีอยู่เรื่องหนึ่ง จริงๆแล้ว นิทานนั้นก็มีอยู่หลายเรื่อง แต่ก็จะได้ยกขึ้นมาสาธกเพื่อที่จะอธิบายขยายความ ให้เป็นตัวอย่างพอที่จะอธิบายในส่วนของสิ่งแวดล้อมสามารถที่จะทำให้คนนั้นน่ะมีการเปลี่ยนไปได้ตามสภาวะของสิ่งแวดล้อม มีความว่ามีลูกเขาเรียกว่ามีลูกนกแขกเต้าสองตัวนะลูกนกแขกเต้าสองตัวนั้นก็เป็นลูกพ่อแม่เดียวกัน วันหนึ่งเกิดพายุก้าพัดเอาลูกนกแขกเต้าทั้งสองนั้นไปคนละทิศละทาง ลูกนกลูกนกแขกเต้าตัวหนึ่งถูกลมหอบไปตกที่กองอาวุธของพวกโจร พวกโจรจึงได้นำนกแขกเต้า ลูกนกแขกเต้านั้นไปเลี้ยง ก็เลยตั้งชื่อของลูกลูกนกแขกเต้าที่นำมาเลี้ยงนั้นว่าสติคุมพะ ส่วนลูกนกแขกเต้าตัวหนึ่ง ลมได้หอบไปตกตามท่ามกลางพุ่มไม้ใกล้อาสมของเหล่าฤาษี พวกเหล่าฤาษีเหล่านั้นก็ได้นำไปเลี้ยงไว้ โดยตั้งชื่อนกลูกนกแขกเต้านั้นว่าบุพกะ พวกโจร วันๆก็จะพูดแต่คำหยาบ ให้ลูกแขกลูกนกแขกเต้าที่ได้ตกไปอยู่ในกลุ่มของพวกโจร โดยพวกโจรนั้นมี พูดแต่เรื่อง ฆ่าเรื่องปล้น นะหรือว่าเรื่องในสิ่งที่ไม่ดีตามนิสัยของกลุ่ม พวกโจรโดยมีคำหยาบคายต่างๆส่วน กลุ่มฤาษีหรือว่าพวกฤาษีนั้นพูดไพเราะนะเขาเรียกว่าเป็นภาษาดอกไม้ นะมีคำที่สุภาพ อ่อนโยน นะวันหนึ่ง พระเจ้าปัญจาคะ เสด็จไปล่าเนื้อติดตาม นะด้วยข้าทาสบริวารจำนวนมาก เกิดพลัดหลงกับเหล่าบริวารข้าทาสบริวารต่างๆ พระองค์ได้เสด็จไปป่าลึกไปตามลำพังทรงเหน็ดเหนื่อย จึงพักผ่อนใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง พลันก็ได้ยินเสียงมาแต่ไกลว่าฆ่ามันเลยปล้นมันเลย นะพระองค์นั้นก็ทรงตกพระทัย เหลียวซ้ายแลขวา ก็ไม่ได้เห็นโจร แหวนพระพักขึ้นนะไปยังเบื้องบนจึงทอดพระเนตรเห็น นกน้อยตัวหนึ่งพูดภาษาเจ้าเจ้า นกน้อยตัวนั้นก็พูดแต่คำหยาบคายทั้งนั้น สักระยะหนึ่งพระองค์ก็ได้เสด็จไปถึงอาสมของฤาษี ขณะนั้นฤาษีไม่อยู่มีนกแขกเต้าตัวหนึ่ง ร้องต้อนรับว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ พักผ่อนก่อนท่านผู้เจริญดื่มน้ำก่อน ทรงนึกชมเชยว่านกแขกเต้าตัวนี้พูดไพเราะจังไม่เหมือนกับ ลูกนกแขกเต้าตัวก่อนที่พูดแต่คำหยาบคาย เมื่อพวกฤาษีกลับมายังอาสม พระเจ้ากรุงปัญจาละจึงเล่าเรื่อง นกสองตัวให้ฟัง พวกฤาษีกล่าวความจริงของนกแขกเต้าสองตัวนั้นเกิดจากพ่อแม่เดียวกัน แต่บังเอิญว่าเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่มีความแตกต่างกัน นิสัยใจคอก็มีความแตกต่างกันดังที่เห็น ดังนั้นนิทานเรื่องนี้ต้อง เขาเรียกว่าชี้ให้เห็นว่าอย่าว่าแต่คนเลยแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน แม้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันก็ย่อมจะมีความหรือว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ดังเราเคยสังเกตเห็นว่าสัตว์ที่เกิดในเมืองหนาว มักจะมีขนยาวหนาต่างจากสัตว์ที่เกิดในเมืองร้อน ด้านศักยภาพมันก็ยังปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศ เรื่องนิสัยใจคอมันก็ย่อมมีความแตกกันไปตามธรรมชาติ และสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็เป็น เครื่องชี้ให้เห็นว่า สิ่งแวดล้อมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยมี การเปลี่ยนไปตามธรรมชาติถ้าจิตใจของเรานั้นหมกมุ่นหรือว่าไปจดจ่อไปตกอยู่ในสิ่งที่ไม่ดี นะก็สามารถที่ทำให้ คนที่เคยเป็นคนดีก็สามารถที่จะทำให้กลายเป็นคนที่ไม่ดีได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ท่านทั้งหลายญาติโยมในสมัยปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าสิ่งแวดล้อมทาง เทคโนโลยีหรือว่าในส่วนต่างๆเราจะเห็นว่า ลูกหลานของเรานั้นก็มีพฤติกรรมที่มีความแตกต่างกันออกไป ถ้าบางคนไป นะหมกมุ่นนะครับไป จดจ่อกับสิ่งที่แวดล้อมที่ไม่ดี นะเราก็ จะทำให้มนุษย์หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในตระกูลดีๆ หรือว่าในช่วงที่มีอายุ นะในทารกในเด็กอะไรต่างๆนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ ลูกหลานของเราไปเจอในสิ่งแวดล้อมหรือว่าไปหมกมุ่นอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็สามารถที่จะเปลี่ยนนิสัย ให้ลูกหลานของเรานั้นกลับกลายเป็นคนที่ไม่ดีได้ นะในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็มีหลากหลายตัวอย่าง ที่ทำให้ บุคคลหรือว่าแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไป จึงขอฝากไปยังญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ใคร่สนใจในส่วนของธรรมะในทางพระพุทธศาสนาและก็มีความห่วงใยในเยาวชนในลูกในหลานของเรา เราก็ควรที่จะ นะดูแล แล้วก็สังเกตพฤติกรรมหรือว่าสังเกตลูกหลานของเรานั้นไปคบหรือว่าไปเจอไปคุกคีกับสิ่งที่แวดล้อมที่ไม่ดี ถ้าไปเป็นอย่างนั้นเราก็ควรที่จะตักเตือน หรือว่าให้ลูกหลานของเรานั้นเนี่ยถอยห่าง จากสิ่งที่แวดล้อมที่ไม่ดีแต่ถ้าเขาไป คุกคีหรือว่าไป อะไรต่างๆที่ในส่วนที่ตรงกันข้ามคือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีว่าจะเป็นบุคคลก็ดีอะไรต่างๆก็ดี เราก็สนับสนุนให้เขานั้นเนี่ย พัฒนาการไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะทำให้ เยาวชนหรือว่าหลานของเรานั้นเนี่ยเติบโตมาเป็นเยาวชนของชาติ ในการที่จะช่วยพัฒนาชาติในการที่จะดูแลสังคม นะตั้งแต่ระดับต่ำกลางแล้วก็ประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไปได้ดังนั้นพระธรรมเทศนาในช่วงนี้ ก็ถือว่าพูดในส่วนแวดล้อมของปรโตโฆสะ ก็คือสิ่งแวดล้อมสามารถที่จะทำให้คนนั้นกลับกลาย นะไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ก็ขอฝาก ธรรมะแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเพียงไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอความสุขสวัสดี นะจงมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อายุก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีอายุยืนยาว วรรณะขอท่านทั้งหลายมีวรรณะผ่องใส สุขะขอท่านสุขกายสบายใจเจริญด้วยมนุษย์สมบัติโภคสมบัติและพระนิพพานสมบัติ ทุกภาลาตีเทินก็ขอเจริญพร